โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า
ค่ะ
Evil Day นะครับ
ค่ะโคตรเหมือน
วันนี้เราก็อยู่กับแบบที่มีชื่อว่า Chain
เชนซอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนดิเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านอ่านไม่ทันเอาไอ้ควายเอ้ย
แป๊บหนึ่งไม่จริงเหรอ
เรื่องเล่าเล่าเล่าดีว่าเป็นมายังไง อ่าเราเราเรา
เครื่องบินตก แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรละ
เอฟ
กด Q กด Control เอากด F
อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ ฮะฮะฮะอะไรอะไรซูมอะไร
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
ทหารตาย
หมิน
มีโน้ตอยู่ อ่านไม่ออก โง่
ทำไมจอซ่าวะ
ฮะ หา
จอมันซ่า
ที่ทหาร โอ้
เออ เอาไม่หายด้วย กูได้ตายตรงนี้กูว่าได้ตาย
อะไรอ่ะ
พุ่งไปไหนมาแล้ววะ ไปจะมาซ่าอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ประสบการณ์ประสบการณ์การเข้าไฟ
ตกใจหมด
เสียงมันเปลี่ยนว่ะ จอก็ซ่าขึ้น
หมาใส่ชุดด้วยปะเนี่ยหมากูใส่ชุดปะ ที่ไหนเนี่ย โอ้ตกใจหมด
เราอยู่ที่ฐานทหารไง
ไอ้ควายรู้
ไม่รู้เลยเกมอะไร
<laughs> อะไรเนี่ย อะไรนี่มีโน้ตด้วย เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ อ่า ไม่เอาอ่ะ เอาตกลงดูทาง
ล็อกอยู่
ไอ้ผู้ปกครองชอบ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรอ่ะ ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ย บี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 
ว้าย
มันถือเลื่อยอยู่มึงเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
มันบ้า ผีบ้า
มันมันไปไหนแล้ววะ
ไม่อย่าง ไม่อย่างบ้ากูยังไม่ได้เห็นหน้าผีเลยกูหันหลังดีๆแบบแล้วก็ <laughs> คุยอะไรกันไม่รู้
ทำไมไม่เสียใจเต้น
คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที
ทำไมจอมัน ไกลขึ้นเยอะ
ฆ่าถาตายงี้เลยดูดิ
นี่กุญแจ มันอยู่ใกล้ๆเราปะทำไมเสียงหัวใจเราเต้นดังขึ้น
กูวิ่งคนแรกเลยอ่ะ
ชินใครอ่ะ
นู่นนู่นนู่นใครอ่ะ
โอ้โอ้
เอ้า
นู่นไงดิ เล่นเล่นมัน
เฮ้ย เป็น
เฮ้ย
รันสีคนเลย
มันเห็นเราแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยพอดีเว้ย
รัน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 เอ้า
ไปแล้ว กูไปแล้ว
เอ้าอย่าขวางกูดิ
ไปแล้ว
ไอ้ลืมเคยไปมึงอะ
โอ้ย
มีมีเรียกผีปะ
ไปไหม
แบบเหี้ยอะไรก็ตายดินี่เหี้ยนะวิ่งไปละ เรียบร้อยตุยตุยตุย
ตาย
มึงว่าไม่รอดไปวะ
ผีวิ่งตามมาเลยเหรอ กลัวไม่กลัวหลอด
กูว่ารอด
มันต้องขึ้นทุกคนมันต้องมาทุกคนเลย
มาดิ
ไปดิ ไหน เอา
ไปละคอย
ไปดิไปดิ
รันรันรันเอากูคนขับเอา
กูเป็นคนขับเหมือนกันอุ้ยแอนิเมชัน
กูเอากูเป็นคนขับ
เอาเอากูปีกไอ้งวยอะ
อ๋อ <laughs> อีกเลย
ไอ้งวยโดนทิ้งยันแม่ปิดประตูอัดไป
อะไร เอา
เอาแล้วหนีมาแล้วหนีไปตรงนี้ทำไมอ่ะแล้วไม่กลับบ้านเลยอ่ะไอ้โง่ บ้าบ่ ไอ้เหี้ยไม่มีไฟฉาย
ไม่ไม่ไม่เอาไป
บ้า แล้วมึงมาฆ่าชาวบ้านทำไมวะน่าสงสารจะตาย
คนคนคนไปก็อ่ะคนอัดอ่ะไปไปย่อใส่ดิ ต้องการ
ย่อใส่
คนดู
ได้
แบบย่อผ่านเราย่องอ่ะ
โอ้ย
เข้าบ้านมันก็ไม่น่าเข้าตามมาปะ
เอาไปไล่ไฟอีก
บอกว่าให้ย่อผ่าน ไม่ใช่วิ่ง
เฮ้ยมันเข้าบ้านมาละไอ้เหี้ยเออ
<laughs> ไม่ต้องมาสปอยครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พอเหี้ยเกมจากขยะ
เกลโคตร